เขาก็จะไปฆ่าแก๊กกูก็ขึ้นมา
มึงขึ้นหัวใครมึงระวังดีๆอ่ะขึ้นคนเต้มน้อยๆเขาฟ้องสลากให้เต้มเพิ่ม
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสเพราะยัง
เรียวลาก่อน
ร้อย
พี่เอาอีกตัวนึง
มันวิ่งไปมันวิ่งไปอย่าไปหามันอย่าไปหามันเดี๋ยวมันตาย
เอาต่อพี่
กูเลย
ใครจะช่วยไหม
เย็นกันตัวโอเคทุกคนก็ตัวฝั่งเราก็เป็นตัวไร้ซึ่งพลังหมดเลยนะครับยกเว้นผมที่จะแบบอาจจะเก่งกว่านิดนึงแต่ถ้าหากว่าผมตายเยอะผมก็จะได้สิ่งที่ผมบอกแบ็คไปเหมือนกันนะครับตามนั้นใครตายเยอะสุดก็มาวัดกันไป
บับบูบับบูมีคนสยุบับบูมีคนบับบูฝั่งเราไอ้
มาเหอะมาเหอะ
แล้วมันแย่มาก
อุ้ย
อะไรอ่ะ
หลบหลบไม่สั้นแล้วนะไม่สั้นแล้วไม่สั้นแล้ว ไม่สั้นแล้ว
พี่บอกหนูเป็นเทพไง
มันก็โซ่ยาวแล้วไงแต่พี่บอกให้นะว่า damage แรงมากมันแลกมาด้วยความช้านิดหน่อย
ไม่นิด
อย่างน้อย ulti อ่ะดูสิ
เฮ้ยช่ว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 ย
กูตกใจทำไมว่าโซ่มันสั้นเอ้ยโซ่มัน slow
เจอฟิกแน่มึงเจอฟิกแน่
ฟิกไปแล้วเมื่อกี้ฟิกไปแล้ว นี่แน่
เฮ้ยฟิล์ม ฟิล์มดึงใส่สยุดึงใส่ให้ตายสยุดึงสองเลยสองเลยระยะเผาขนน่ะ
ไม่ใช่หลอกมาอยู่
เฮ้ยเอาเบาตายตาย
เอาหมีไปโดนเฉย โดนระเบิด
เอาไอ้ตาย
นี่แน่ตายซะ
บอกแล้วถ้าไม่มีกูอะพวกมึงไม่มีทางรอดหรอกเพื่อน
ใครมันจะเข้าใกล้ได้วะ
มีกูมาดึงสมดุลนิดนึง
สายุพี่สัญญาพี่จะไม่หลบแต่สายุต้องดึงนะ
พี่อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยเห็นปะ
ไม่เห็น
กูไม่อยู่คนหนึ่งอ่ะ
กูจะฟิกเลยไอ้เหี้ยไม่เอาเลย
ก็พี่บอกว่าพี่จะไม่หลบไม่ใช่หรอแล้วพี่หลบทำไมอะพี่ชนะ
พี่ไม่หลบแต่สายุต้องดึงจากตรงนั้นไงตรงนั้นน่ะตรงนั้นเลย
ไม่หลบจริงไม่หลบจริงไม่หลบ
ใช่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 
วางโล่ดิเพื่อน ทะลุมา
แล้วพี่ไหนพี่บอกว่าพี่จะไม่หลบไง
ยอมให้ก็ได้ ไอ้สกัดรอดว่ะสกัดรอด
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
สยอกเว้ยเร็วสยอกเว้ยทีละตาย
เดี๋ยวกูจัดให้เอง
คนตายเยอะจะโดนอะไรคะพี่
ตอนนี้ตายคู่กันก็ไปเป่าชิงฉุบกันนะระหว่างบุญฟิล์มกับคุณเอ็ก
อ้าวคนตายเยอะสุดไม่ใช่ซายุเหรอ
ไม่นับเขาดิ
ใช่
อะไรพี่ชนะก็ตาย
เฮ้ยอย่านอนอยู่ในป้อมเดินในปงในป่าออกมาจากป้อมให้หมดครับคุณชนะคุณก็ออกมาในป้อม
ดูกูด้วยกูอยู่ในป่าเพื่อนโอ้โหผ่านหน้ากูไปเมื่อกี้เนี่ย
คีคีบคีคีบ
น่ากลัว
เฮ้ยหนูจะแพ้เพราะคลิปตีบ้าน
เออ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่มีใครเอายกพุ่มแล้วพี่
อยู่กันในพุ่มไม่มีใครอยู่ในป้อมนะซายุตอนเนี้ย
หนูจะไป
แต่เขาแอบกันคนละพุ่มหมดเลย
จะไปเคลียร์คลิปพี่
โอ้ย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  บุญบั้งไฟเดือนหก
เฮ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว ย่าไม่ดีแล้ว
ใช้ผิดด้าน
โอ้โหดีนะกูรอดเพราะคำว่าผิดด้านนี่ โอ้โห
พิจการ บังให้หน่อย
บังอยู่พี่
ไอ้เฮ้ยเดินตามกูอีกเร็วแก๊กวิ่งอย่างเร็วอ่ะดูดก่อนแล้วค่อย skill สองก็ได้นะซายุจริง
อะไรนะพี่
พอดูดติดอ่ะก็รอ skill สอง
กลับบ้านทำไมอ่ะ
ห้ามเข้าบ้านไม่ใช่เหรอย่ามึงผิดอ่ะมึงโดนทำโทษมึงโดนทำโทษแล้วคนผิดอ่ะมึงต้องชดใช้เลย
พี่ยอมมอบเลยพี่
เออ
ไม่
ยอมมอบ ยอมมอบเลยมึงอ่ะมึงทำผิดกฎอ่ะ
พี่วิ่งกลับบ้าน
ไม่ได้วิ่งเข้าบ้าน
ใช่ไหมซายุต้องทำโทษป้าแบบเนี้ยซายุ
ทำโทษ
ใช่
ยืนเลนกลาง20 วิ
โอ้โหมึงตายซายุตายไปเลย มึงทำเงี้ย
ไม่เมื่อกี้ต้อนไงก็ไอเอ็มมันต้อนพี่อ่ะพี่ไม่รู้ว่าตรงนั้นมันเป็นบ่อ
เดี๋ยวหนูต้องเคลียร์คลิปแป๊บนึงคลิปมันเข้าบ้านเยอะแล้วพี่
2,000 years later.
อ้าวไม่เห็นจริงอ่ะ
เอาเอ็มโดนแล้ว
เรียบร้อยโอ้โหโคตรแรงพี่โอ้โหโคตรแรง
เอ็มอยากได้รางวัลเหรอเหมือนเอ็งรู้ว่าพี่ให้อะไรเป็นรางวัลอ่ะ
ไม่เอาพี่
กันป้อมแต่งขอพี่
โอเคป่ะล่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโชคดีนะมึง
โอเคป่ะล่ะ อุ้ยอุ้ยเดินเดินอุ้ยอุ้ย
สยุกดตีรัวๆสยุกดตีรัวๆถ้าเสร็จปุ๊บอะ
อุ้ย เออ
โหโคตรไกลเฮีย มันไกลถึงไหนวะเนี่ยมันยังไม่ถึงเลย
ทำอะไร
สยุ บ้านอะ
เออ
กว่าจะได้กันบ้าน
พี่ดึงไปไหนครับพี่
ถึงวันไหนอะ
พี่ดึงไปไหนพี่ ถึงวันไหนเดี๋ยวผมส่งเคาะพี่เอง
แรง
จบเลย อ่ะขึ้นสกอร์ก่อนทุกคน1 1 1 1 1ยกเว้นผมชนะ1คุณแอ็ก1 เอ็ม1บุญฟิล์ม1ส่วนผม0
โอ้ซื้อก็มีฝีมือเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ตายเยอะสุดนะ
ตายเท่ากันมันเลย รอรอบหน้ารอบหน้ายังไม่มีคนได้รางวัลให้4คนไม่ไหวตายจน
สรุปพี่กูเอาตัวไอ้ตาซินมาเลย
แลกก็ได้พี่แลกอ่ะ
มันเปลี่ยนตอนท้ายเนี่ยว่าไอ้เหี้ยมันรอดไอ้ เหลี่ยมชิบหาย
ทำไมอ่ะพี่เอาตัวอะไรมา
มันไม่มีทางโดนดึงไง
กูจะหาซิปมาอมอ่ะมันไม่มีซิปอ่ะตัวเนี้ย กูจะพาไปตายไม่ให้หมด
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอดเลยสยุมันเหลี่ยม เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
โอ้กูไม่อยากแย่งรางวัลไงกูตายเยอะมันก็ได้กูดิ
รางวัลแม่งเป็นการลงโทษแน่เลย
เดาให้ตายก็เดาไม่ถูกใครจะไปรู้ มีคนเดียวที่รู้คือแบ็ค
อุ้ยตกใจหมดทำอะไรของพี่เนี่ย
โอ้โหมีการโผล่อยู่ในพุ่มด้วยนะ
ก็มันดึงครั้งเดียวแล้วมันตายนี่นะก็เลยคิดว่าโอ๊ยโคตรนานเลยพี่
ตีปีไหนตายวะเนี่ย
ปีนี้แหละพี่รอแป๊บนึงโอ๊ย
อยากจะเข้าไปบวกเขาเลยนะไอเนี่ยโคซ่าไอพิกาจูเนี่ยไปน้องไป เฮ้ยเย็ดเย็ด เย็ดเต้นดิเต้นดิเต้นดิโยกเอวดิโยโยโยดิ
เฮ้ย
เออว้าไป
เชือกมาทางกูดีกว่าไอ้เกือบไปแล้ว
วับโชว์ไป ซายุ
หนูตายแน่หนูตายแน่พี่
มันย้อนยิงมา
อะไร
เราไม่หันหลังให้ศัตรู
ดูดแล้วก็ฟิกดึงเลยพี่ดูดแล้วก็ฟิกดึงดูดแล้วก็ฟิก
เรียบร้อย เหี้ย
เอามาดิ มาดิ
ออกมา
อยู่สิในป้อบ้า
เอากูลงก็ได้
คุณเอก
กูได้เกือบโดนไป ไป ไป ไปเล่นเอา ไปพี่อยากเดินได้ลำแข้งตัวเองละ
ให้เพื่อนไปเสี่ยงทุกอย่างเลย
เดี๋ยวจะมีช่วงพิเศษให้นะที่เราต้องมาอยู่ป่าเขาอะบูหรือเลสก็ได้ นี่
นี่ดึงไปให้ดึงไปหาสยุดึงไปหา
ทำหาอะไรหาอะไร
มันโดน
เพื่ออะไร
มันทำให้ไอ้นี่หลุด
เพื่ออะไร
พี่ทำอะไร
เออพี่ทำอะไรพี่นะ
เขาหายในแมวเปิดแมวให้นะพี่
ไม่โดนไม่โดนเขา flicker ไปแล้วอีกนานกว่าเขาจะมี วับโชว์ดิน้อง เข้าไปใกล้ๆก็ดิป้อมยิงแตกกันอะแปะ
มันน่าจังเลย
ช่วยกันตีดักหน่อยเร็ว
คุณจะอยู่ดังพี่มาเร็วมาเร็วพี่
ผมตีอยู่คนเดียวเนี่ย
เลยพี่ดังเต็มเลย
ได้เลยสยุกำลังไปสยุกำลังไป
วิ่งเร็วมากไอ้กำลังจะกรีดร้อง
สวยพี่แล้วก็
เรียวลาก่อน
รอดึง
ร้อย
เออพี่เอาอีกตัวนึง
พี่ย่า
มันวิ่งไม่ไปมันวิ่งไม่ไปอย่าไปหามันอย่าไปหามันเดี๋ยวมันตาย
เอาต่อพี่
กูเลย
ใครจะช่วยไหม
เย็นกันตัวไอ้พวกกันตัว
มึงไงเห็นแก่ตัวตั้งแต่เลือกตัวแล้ว
มึง กูเห็นนะสามคนนั่น
ใครเข้าเป้ามามึงย้อนดูในคลิป
ลูเมียโดนกูบอกกระโปรงพือกูพูดแค่นี้แหละ
ในพุ่มเลยพุ่มเอลอะซายุพุ่มเอลอะ
เรียบร้อย เรียบร้อยติด
ไอ้โอ้โหเหยียบจัด
ออกมาจากน้ำแข็งก็ยังโดนดึง
การันตีรางวัลเลยนะเนี่ย
หน้าดาร์กซายุหน้าดาร์กหน้าดาร์กมีตัวนึงอยู่หลังดาร์กอะหลังดาร์กอะ
มาเลยจ้า
ขอโทษนะฟิล์มมีเป้าหมายคนอยู่หัวแล้วเนาะ
กูแล้วกู
เฮ้ยกามันเหี้ย
กูไปแล้ว
รับทำไมพี่
มันจะได้สองเข้าพวกเรา มันจะได้สองแล้ว
พี่เจ็บอ่ะหนูต้องถอยก่อนพี่
ปล่อยคลิปชนกันไปเลยมันจบตอนไหนก็จบตอนนั้นแหละสกอร์ก็จบตอนนั้นแหละ
โอ้โห
และเองเดินช้าและเองก็ยังที่จะแบบซ่า พาไปเอาบนฟิล์มพาไปบนฟิล์ม ทำไมเองไม่จุกโขดหินน่ะ
พี่เองอย่าไปรับพี่ปล่อยเลย
ปล่อย
ปล่อยตายเลยนั่นน่ะ
ปล่อยมันปล่อยมันนี้
พี่ย่าไม่นะพี่
เออ กระดำกระดำ
มันเป็นตุ๊ดแป๊บเดียวพี่มันเป็นตุ๊ดแป๊บเดียวพี่มันเป็น
ไอ้ มึงไม่อยู่ในเอ็มแล้ว
ถ้าพอมันสามแต้มปุ๊บใช่ไหมผมจะให้มันเกาะหัวผมแล้วผมพาไปตายต่อที่แต้มมันก็แต้มผมเป็นสองแต้มมันเป็นสี่
เขาจะไปฆ่าแก๊กกูก็ขึ้นมา
มึงขึ้นหัวใครมึงระวังดีๆขึ้นคนแต้มน้อยๆเขาฟ้องสลากให้แต้มเพิ่ม
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสเพราะยังไงน้องเอ็มก็เยอะกว่ากูไป
ขึ้นมาขึ้นมาหาแต่ยุเดี๋ยวพี่ไปหา
ได้
คนอื่นออกจากวันให้หมดเลยออกจากตัวไหนให้หมดเลยออกให้หมดเลยออกให้หมดออกให้หมดนี่แหละ เอาเลยซายุ
พี่ลงทุนมากเลยอ่ะ
นี่เอามันต่อเลยไอ้เหี้ยมันเปรียบของมาเล่น
พี่ไม่ได้
ตอนนี้คุณเอ็กยังศูนย์แต้มอยู่คุณเอ็กแค่มันเกาะอีกคนนึงๆมันจะกลายเป็นสองแต้ม
มึงเล่นดี
คุณเอ็กจะตายแค่สองแต่มันจะโดนสามไว้คุณเอ็ก แล้วสลับกันแชร์ไงแต่อยากได้พี่ยาเพิ่มไหม
อยากค่ะ
กูเกาะไอเอ็มอ่ะไอเอ็มไปตายมันก็ตาย
เอ็มหนีย่าคนเดียวพอเอ็มหนีย่าคนเดียวพอไม่ต้องหนีซายุ
คนไทยไม่ฆ่ากันนะ
เกมหน้าผมว่าต้องจัดพิจารณาหนักๆแล้วพี่ยา
แกล้งให้ย่ากลับในคลิปเดียว
ชนะมันเป็นอย่างนี้แหละตัวนี้มันตัวขัดแผน
ไหนพี่ย่าอยู่ไหนคะ
อยู่หน้าดาร์กอยู่หน้าดาร์ก บอสแบบ
ไอเอ็ม เฮ้ย
มันโดน ไอ้ปีสละชีพไหม
นี่
มึงเหลี่ยมพวกกู มึงเหลี่ยมพวกกู มึงเอาไปเลย
เหมือนแบบชนะไม่โดนตีเลยอะ
เดี๋ยวหนูไปหาที่ชนะให้พี่ยานะพี่ยาใจเย็นๆนะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเลิกเลิกเลิก
คนไทยยังไม่ทำอะไรกันเลย
อุ้ย
ใช่ไหม คนไทยรักกัน
มันเหมือนล็อกผลมาแล้วอ่ะ
ไอ้ขอลานะ
เซตวิ่งไล่ยังไงอะพี่
เองก็ยังมาใกล้เนาะไปอยู่ไกลๆมันดิ
จะล่อไง
พี่เล่นอะไรกันครึ่งชั่วโมงเนี่ยพี่ยา
ตาสองไงน้องลาวทูลาวแรกมันสั้นเกินไปบ้านบึ้ม
แล้วนี่ไกลเลย
เขาดึงผิดเราฆ่าเขาเลยคือทางรอดเรา
เดี๋ยวผมรับเอง
อ้าวคิวเข้าบ้าน
ไม่น่าได้จบดาร์กด้วยเนี่ยบ้านเขาจบก่อน
บ้านบึ้ม
อย่ามาตีวายุสิวายุเคลียร์คิว
เวรกรรม ตามทันมาในชาตินี้
แพ้ไม่ยอมให้หนูเคลียร์คลิปค่ะพี่
ยอมเดี๋ยวพี่
ไม่
แต่พี่ผมไปนอนแล้ว
ไม่รับรางวัลก่อนเหรอ
เออหนูอยากเห็นรางวัลอ่ะพี่รางวัลเป็นอะไรหรอ
เดี๋ยวพี่ให้
โอนได้ไหมพี่ตอนเนี้ยธนาคารโอนได้ใช่ไหม
โอนไม่ได้เดี๋ยวให้แบ็กกระซิบรางวัลให้เองแล้วกัน
รางวัลก็คือ หน้าขาว
ฮะ